อ่ะมาข่าวต่อไปกันบ้างคุณผู้ชมต้องบอกว่าทะเลใต้เนี่ยลุกเป็นไฟกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมความหวานของสองคู่จิ้นที่ต้องบอกว่านานๆทีเขาจะออกอีเวนต์คู่กันนะครับสำหรับไบร์ทวินนั่นเองคุณผู้ชม
หืม
งานนี้นะครับออกอีเวนต์คู่แฟนคลับแห่แชร์โมเมนต์ทะเลหวานดีต่อใจมากๆคุณผู้ชมนะครับวันนี้เราก็จะมาประมวลภาพไบร์ทวินนะครับที่เขาทำกิจกรรมออกอีเวนต์คู่ที่จังหวัดกระบี่นะครับแล้วก็เหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยก็แชร์โมเมนต์สุดประทับใจของสองหนุ่มนะครับหลังจากที่ช่วงเช้าวันเสาร์ของวันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมานะครับสองหนุ่มไบร์ทวินนะครับก็ได้บินไปทำกิจกรรมออกอีเวนต์นะครับที่จังหวัดกระบี่คุณผู้ชมนะครับแล้วก็งานนี้เนี่ยก็ยังมีแฟนคลับนะครับร่วมทำกิจกรรมกับสองหนุ่มด้วยคุณผู้ชมแต่ความหวานของทั้งคู่เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นภาพโมเมนต์ที่มันมีภาพโมเมนต์ที่น้องไบรท์เนี่ยเขาจะมีกล้องติดตัวไปตลอดเวลาอยู่แล้วคุณผู้ชมก็จะเป็นโมเมนต์ที่น้องไบรท์เนี่ยเขาถ่ายรูปให้กับน้องวิน
อืม อ่านี่ไงนี่ไง
พอถ่ายรูปปุ๊บเนี่ยอ่าใช่มันก็จะกลายเป็นโมเมนต์ที่แบบว่าแฟนคลับได้เสพความหวานจากทะเลที่มันว่าเค็มนะตอนนี้กลายเป็นทะเลหวานน้ำตาลขึ้นแบบน้ำผึ้งเดือนห้าเลยอ่ะโอ้แบบโมเมนต์นี่มันดีต่อใจจริงๆคุณผู้ชมแล้วก็ดันแฮชแท็กนะครับเนโก
หวาน ที่สุด
to go to กระบี่
อืม
with ไบร์ทจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมนะครับวันนี้เราก็เอาใจแฟนคลับของหนุ่มไบรท์หนุ่มวินนะครับนำโมเมนต์หวานๆของทั้งคู่มาฝากกันนานๆทีนะคุณผู้ชมจะได้มีอีเวนต์คู่กันนะครับเพราะว่า
อ๋อ
ก่อนหน้านี้เนี่ยอีเวนต์เนี่ยน้องไบรท์เขาก็ไปที่ทะเลภูเก็ตแล้วครั้งหนึ่งแต่งานนี้เนี่ยก็พ่วงด้วยคู่จิ้นหรือหวานใจก็ไม่รู้ก็ไปคู่กันเลยงานนี้
อืม ข้างกายคนข้างกาย
นะคนข้างกายคนพิเศษข้างกายคุณผู้ชมนะครับอันนี้ก็คือภาพโมเมนต์หวานๆที่เขาถ่ายรูปให้กันอุ้ยฉันอยากโดนน้องไบรท์ถ่ายรูปบ้างจังเลย
เออ เท่ เธอก็ไปตัดรูปหันหน้ามาทางนี้
ใช่ไหม
<laughs> เหมือนหันมาถ่ายเราอะหรือว่าตัดเราอะใส่ตรงวินก็ได้
เออ เออฉันฉันจะโดนทัวร์ลงไหมล่ะ
ไม่หรอกเราเราทุกคนมีสิทธิ์มโนได้ค่ะอย่าว่ากันนะคะเราขอมโนสักหนึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราชอบเวลาแบบเห็นผู้ชายถ่ายรูปให้ใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะรู้สึกว่ามันน่ารักอะไรอย่างเงี้ยมันเท่จังเลยยิ่งถ้าเขาแอบถ่ายนะ
<laughs> เนาะ เออนะ เออ เนาะ มันดีต่อใจนะเธอเนาะเออ
โอ้มันได้โมเมนต์นั้นนะคะ
ทะเลหวานนะคุณผู้ชมนะเออ
ทะเลหวานนะคะกลับมาหรือยังไม่รู้
น่าจะกลับมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย
อ๋อกลับมาแล้วนะคะ
ครับ
อ่ะหักมุมกันเลยทีเดียวเชียวนะ
เออ
<laughs> จาก